ไม่หยุดที่จะแรง Triton Mega Cap Plus ใหม่
เข้าสู่ช่วงสุดท้ายของปอกเปลือกข่าวแล้วนะคะในเมื่อเราคาดการณ์ภัยพิบัติที่อาจจะเกิดขึ้นสำหรับประเทศไทยในปีนี้ในช่วงเบรกที่แล้วแล้วนะคะตอนนี้มาดูว่าแล้วทั้งภาครัฐทั้งประชาชนเราท่านๆเนี่ยควรจะมีการเตรียมพร้อมทำความเข้าใจและรับมือกับสิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้อย่างไรบ้างอาจารย์อานนท์คะจริงๆแล้วเนี่ยน้ำท่วมกับเรื่องของน้ำป่าไหลหลากก็ทั้งสองท่านเห็นตรงว่าเป็นประเด็นหลักที่จะเกิดขึ้นสำหรับปีนี้นะคะ เราจะต้องมีการเข้าใจหรือว่าเตรียมตัวยังไงคะอาจารย์อานนท์
ก็ก็อย่างข้อสรุปอันหนึ่งนะครับว่าความเสียหายจากภัยที่มันเกิดขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่มาจากความเชื่อหรือว่าทัศนคติของคนไทยต่อเรื่องของภัยพิบัติ เราเรามักจะ ไม่ค่อยเชื่อนะครับเพราะความที่ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยนะครับประเทศไทยเราถือว่าโชคดีอยู่ในตำแหน่งทางภูมิศาสตร์ที่มัน เกิดขึ้นน้อยนะครับแต่ในปัจจุบันนี้เนี่ยมันอาจจะเกิดเพิ่มขึ้นมาบ้างหนักขึ้นแรงขึ้นถี่ขึ้นบ้างแต่อีกปัจจัยหนึ่งก็คือความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นภายใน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 ประเทศของเราเอง การก่อสร้างการพัฒนาที่เกิดขึ้นการเปลี่ยนแปลงการใช้ที่ดินอะไรต่างๆพวกนี้เนี่ยมันนำไปสู่เรื่องของการทำให้เราเนี่ยอ่อนไหวมากขึ้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นไอ้สิ่งที่เราเคยเชื่อในอดีตว่าคงไม่เป็นไรหรือแม้แต่ว่าเอ้ยมันเกิดปีนี้แล้วปีหน้าคงไม่เกิด
อืม
อย่างเงี้ยนะครับเอ่อเราต้องปรับตรงด้านนี้ใหม่เราต้องมีความพร้อมอยู่ตลอดเวลานะครับแล้วที่แต่ที่สำคัญก็คือว่าแต่ละคนเนี่ยจะต้องรู้ตัวเองนะครับว่าบ้านเราอยู่ในบ้านอยู่ในเขตนี้อำเภอนี้ตำบลนี้ความเสี่ยงของเราเกิดขึ้นจากอะไรบ้างนะครับดูจากความสถิติที่ผ่านมาเอาง่ายๆดูปีนี้เลยก็ได้หรือปีที่แล้วก็ได้เพราะปีที่แล้วตั้งแต่ปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับเอ่อเรามีน้ำท่วมเกิดขึ้นเกือบทั่วประเทศเลยนะถ้าเอาสองปีมารวมกัน
ค่ะ อ่า
นะครับตั้งแต่มิพฤศจิกาห้าสามเราก็มีภาคกลางภาคตะวันออกเฉียงเหนือ่
ใช่ ใช
นะครับมีมีนาห้าสี่ก็มีภาคใต้รุนแรงมาก
ค่ะ
ปลายปีห้าสี่ก็มี
ทั้งกลางทั้งเหนือตอนหลัง
เพราะฉะนั้น เป็นบทเรียนได้ได้อย่างทันใจทั่วทั่วทั่วถึงเลยว่าไอ้ที่ผ่านมาในรอบปีสองปีเนี่ยเรารู้เลยว่าน้ำมันมายังไง
ค่ะ อืม
มันไหลมาทางไหนมันท่วมแค่ไหนมันท่วมนานแค่ไหนนะครับนั้นเราเราเราเตรียมการได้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 เหมาะสมในตรงที่ว่าเราควรจะเป็นอย่างไร เราไม่ควรจะมีความเสียหายอย่างเช่นรถยนต์จมน้ำอย่างเงี้ย
อืม
รถยนต์นี่มันเป็นของที่มันวิ่งได้นะครับมันไม่ควรจะจมน้ำอ่ะและความเสียหายแบบนี้เราเราไม่ควรจะเกิดนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่ความเสียหายที่เกิดขึ้นหรือความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นอีกอย่างหนึ่งของน้ำท่วมคือน้ำเน่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไม่ใช่น้ำไม่ใช่น้ำมากนะครับเนี่ยถ้าเปิดมันก็แสดงให้เห็นว่าการจัดการขยะการจัดการน้ำเสียในระดับพื้นที่ระดับชุมชนนี่มันยังใช้ไม่ได้
ค่ะ
แก้ไขปัญหาตรงนี้คืออย่างน้อยๆเนี่ยน้ำมันมาแต่ให้มันอยู่กับมันได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
น้ำท่วมที่เกิดขึ้นในปีนี้มันไม่ใช่สึนามินะครับที่มัน
ค่ะ
ผาโถมมาอย่างรุนแรงมันค่อยๆเอ่อขึ้นมานะครับ แต่บางคนเนี่ยนะ เช้าเนี่ยเห็นน้ำมันมาแล้ว
อืม
แต่ว่าไม่เป็นไรมั่งขนาดขึ้นมานิดหน่อยเดี๋ยวเย็นไปทำงานก่อนเย็นกลับมาบ้านได้กลับมาบ้านปรากฏว่ามันขึ้นมาแค่เอวแค่อกแล้ว
ค่ะ อืม อืมอืม
นะครับคือมันช้าก็จริงแต่ว่ามันเร็วพอที่เราจะจะต้องรีบรีบดำเนินการในทันทีนะครับ
ค่ะค่ะ
แต่ว่าเราเราอาจจะละเลยทางด้านนี้ไปมาก
ดิฉันย้ายบ้านหนีเลยได้ไหมคะสมมติว่าดิฉันอยู่ในพื้นที่น้ำเคยท่วมอะไรเงี้ยอาจารย์
ย้ายบ้านหนีผมว่าสำหรับผมนะผมว่ามันในถ้าแบบในปีสองเพื่อปีนี้ปีเดียวเนี่ยผมว่ามันมันมันไม่ใช่เหตุผลนะครับ
อืม อืมอืม
เพราะว่าอยากจะทนว่า เรื่องน้ำท่วมที่เกิดขึ้นเนี่ยอยู่ในขอบเขตที่เราบริหารจัดการได้
อืม
นะครับมันไม่แต่ถ้าเกิดในระยะยาวนะครับอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะที่ว่าเราคิดว่าพื้นที่นี้มันเสี่ยงเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็ก็สามารถที่จะที่จะพิจารณาได้นะครับแต่ว่าผมคิดว่าการการหนีไปเนี่ยมันก็ไม่ได้
ค่ะ
แก้ปัญหาทั้งหมดคุณหนีจากที่หนึ่งก็ไปเจอภัยพิบัติอีกแบบหนึ่งในอีกที่หนึ่งอยู่ดีแหละนะครับ
ค่ะค่ะในความเห็นของอาจารย์สธนล่ะคะการเตรียมพร้อมรับมือกับภัยพิบัติในรูปแบบต่างๆเอาถ้าว่าถ้าไม่ไม่เฉพาะน้ำท่วมเนี่ยคนควรจะเรียนรู้หรือว่าเข้าใจและเตรียมพร้อมยังไงบ้างอาจารย์
ผมว่า เราเราอย่าไปมอง ว่าการแก้ปัญหาภัยพิบัติเป็นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานรัฐอย่างเดียว
อืม
นะครับ ประชาชนเนี่ยควรจะ ควรจะป้องกันตัวเองคือเราเราต้องมองว่า ความเสี่ยงอย่างที่อาจารย์นนท์พูดถูกเลยว่าเราต้องรู้ความเสี่ยงของเราว่า เรามีโอกาสเสี่ยงแค่ไหน
ค่ะ
นะแล้วเราใช้ประสบการณ์ที่มีอยู่ในในปีนี้ ในปีห้าสี่เนี่ยเราพบว่าชุมชนที่ เข้มแข็ง คือชุมชนที่ความสัมพันธ์ในชุมชนดี จะเป็นชุมชนที่ที่รอดจากน้ำท่วม เพราะว่าเขามีการบริหารจัดการที่ดี
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อทุกคนตระหนักถึงความเสี่ยงของตัวเองแล้วเนี่ยเรามองในเรื่องของชุมชนของเราว่าเราจะบริหารจัดการความเสี่ยงของเราอย่างไร น้ำหรือภัยพิบัติอะไรก็ตามที่จะเกิดขึ้นต่อชุมชนของเราเนี่ย เรามีแผนรองรับที่จะดำเนินการอย่างไร
อืม
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือว่าผมคิดว่าคราวนี้คงจะเป็นเป็นจุดหนึ่งที่คน เราเนี่ยควรจะต้องเริ่มรับฟังแล้วว่า เอ่อถ้าเผื่อมีการขอร้องให้อพยพ
อืม
อืม
หรือให้ให้ไปใช้
อืม
พื้นที่ ส่วนกลาง เนี่ยเราควรจะทำนะฮะ
ค่ะ
เอ่อเพราะว่าการบริหารจัดการ ภัยพิบัติเนี่ย มันไม่สามารถจะลงไปถึงประชาชนแต่ละคนได้ คนต่อคน
อืม
นะฮะ ชุมชนจะต้องเข้ามาช่วยประชาชนต้องมาช่วย ชุมชนเข้มแข็ง มีศูนย์กลางของการบริหารจัดการภัยพิบัติหน่วยงานของรัฐก็จะเข้าไปช่วยเหลือได้ง่ายขึ้น
ค่ะ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมมองว่าเราน่าจะประชาชนเนี่ยควรจะมีการ ร่วมมือกันสร้างแผนบริหารจัดการภัยพิบัติชุมชน คืออย่างง่ายๆที่สุดเนี่ยน้ำเรารู้ว่า
อืม
น้ำท่วมเนี่ย เราจะแก้ไขปัญหาบ้านเรายังไง
อืม
เราจะเอาของเก็บยังไงเราจะเก็บของยังไงและเราจะไปอยู่ที่ไหน
ค่ะ
ไปอยู่ที่รวมกันที่เป็นกลุ่มที่มันมีการบริหารจัดการได้ แล้วหน่วยงานของรัฐก็จะทำงานได้สะดวกขึ้นในการส่งกำลังบำรุงในการช่วยเหลือ นะแต่ถ้าเรากระจายต่างคนต่างทำ
อืม
นะในที่สุดแล้ว มันก็ไม่สามารถจะช่วยเหลืออะไรกันได้
อืม
นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เรียนรู้จากประสบการณ์ที่มีอยู่ในปีนี้ ไม่จำเป็นต้องเป็นน้ำท่วมหรอกครับมันใช้ได้กับหลายๆอย่าง
อ๋อใช่ค่ะเพราะว่ามันต้องวิเคราะห์ตัวเองก่อนเราอยู่ในพื้นที่ภัยแล้งไหมหรือว่าเราอยู่ในพื้นที่แผ่นดินไหวไหมดินถล่มไหมอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะเราจะได้รู้ว่าเราจะต้องปรับตัวแล้วก็รับมือยังไงใช่ไหมคะอาจารย์
นะฮะ คือหาความเสี่ยงของเราให้เจอ
อืม
เมื่อหาความเสี่ยงของเราให้เจอเนี่ย รวมรวมรวมร่วมกับชุมชนเนี่ยกำหนดแผนปฏิบัติการ
อืม
ความเสี่ยงของชุมชนอย่าอย่าไปรอให้รัฐเข้ามาช่วย เพราะว่าเมื่อเกิดปัญหาจริงๆเนี่ย
ค่ะ
พื้นที่ที่มันเกิดขึ้นมันมันกว้าง
ค่ะ
กว่าความช่วยเหลือของรัฐจะเข้ามาถึงเราอาจจะ ผ่านสภาพที่ยากลำบากไปแล้วหลายวัน นะ
อืม
หรืออาจจะมาไม่ทันต่อต่อความความต้องการของเราเพราะฉะนั้นเนี่ยช่วยเหลือตัวเองให้ได้
ค่ะ ค่ะ
ก่อนเป็นสิ่งแรก
ค่ะ ค่ะอาจารย์อานนท์คะทุกพื้นที่ของประเทศไทยมีความเสี่ยงทั้งหมดแต่คนละแบบกันอย่างนั้นหรือเปล่าคะ
ทุกใช่ครับไม่ไม่มีพื้นที่ไหนที่ไม่มีไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับมี
อืม อืม อืม
มีทุกที่นะครับแล้วมันเวียนกันมาในแต่ละแต่ละที่และที่บางครั้งเนี่ยมันเป็น
ค่ะ
ที่เราน่ากังวลถ้าเกิดจะเกิดเหตุอย่างในปีปีนี้เนี่ยก็คือว่า ของที่มันเกิดขึ้น ซ้อนๆกัน
อืม
อย่างเช่นเผอิญโชคร้ายแผ่นดินไหวแถมยังมีฝนตกหนัก
อืมอืมอืม
อะไรอย่างเงี้ยนะครับที่มันมันมันต่อมันมันเป็น
ค่ะ
ภัยพิบัติซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยนะครับที่ที่มันมักจะยังไม่ค่อยเคยเกิดแต่ว่ามันมีโอกาสเกิดได้
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีหลายพื้นที่ที่อาจจะความเสี่ยงแตกต่างกันไปเขาเลยบอกว่าภัยพิบัติช่วงนี้มันเกิดเยอะเกิดถี่แล้วอาจจะเกิดตอนไหนก็ไม่รู้เราจะไปอยู่ตอนไหนก็ไม่รู้เขาบอกว่าเราควรจะมีกระเป๋าประจำตัวที่อาจจะทำให้อยู่ได้สักประมาณสิบวันอะไรอย่างเงี้ยก็มีอุปกรณ์ยังชีพเสื้อผ้าไฟฉายอะไรพวกเนี้ยจำเป็นไหมคะอาจารย์สุทนคะ
มีอยู่ดีอยู่แล้ว
เออ
อืม
มันคงไม่ถึงขนาดที่เรียกว่าต้องทำไว้ตลอดเวลานะ
เพื่อนดิฉันบอกพกไว้หลังรถดีกว่าเผื่อจะมีอะไรตอนไหน
แต่ผมเรียน ผมเรียนตามตรงว่าผมเองก็ทำตอนที่ตอนที่ช่วงน้ำท่วมคือผมประเมินสถานการณ์ความเสี่ยงว่าโอเคบ้านผมมีโอกาสที่น้ำจะท่วม
เออ ค่ะ
ผมก็เตรียมการก็คือมีมีเสื้อผ้าเก็บไว้ส่วนที่หนึ่งว่าเออถ้ามีความจำเป็นจริงผมก็ออกออกจากบ้าน
อืม อืม
นะแต่ผมไม่ได้เตรียมการข้ามปี
อืม
โอเคเราประเมินความเสี่ยงของเราว่าในช่วงหนึ่ง เนี่ยจากนี้ไปสิบห้าวันหรือยี่สิบวันเนี่ยมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาเราก็เตรียมไว้ล่วงหน้า
ค่ะ อืม
นะเป็นเตรียมไว้ดีกว่าครับไม่ดีกว่าไม่เตรียม
ไม่เสียหายอะไรนะคะ
นะ แล้ววางแผนทางหนีที่ไล่ว่าโอเค ถ้าน้ำท่วมเราจะไปที่ไหน
ค่ะ
นะเราจะไปอยู่ที่ไหน เราจะ ใช้ชีวิตต่อไปของเราได้อย่างไร นะฮะ โดยที่ไม่ทำให้เกิดเป็นภาระ นะนั่นนั่นคือ
ค่ะ
นั่นคือแผนที่เราเตรียมไว้ล่วงหน้า นะ
ค่ะค่ะจริงๆวันนี้เราเปิดศักราชใหม่ของปีหลายคนบอกว่าเอ๊ะทำไมเปิดด้วยเรื่องน่ากลัวหรือเป็นเรื่องในทางลบทางไม่ค่อยดีเลวร้ายหรือเปล่าไม่ใช่อย่างนั้นนะคะเราต้องการจะเปิดศักราชใหม่ด้วยความให้คุณผู้ชมนะคะได้มีการเตรียมพร้อมเตรียมตัวว่าข้อมูลต่างๆข่าวลือต่างๆที่มันมีอยู่เนี่ยถ้ามาดูในเชิงหลักฐานเชิงวิทยาศาสตร์เป็นไปได้จริงมากน้อยแค่ไหนโอกาสจะเกิดสำหรับภัยธรรมชาติสำหรับประเทศไทยมีแน่นอนอย่างที่อาจารย์บอกนะคะก็คือว่าแต่ละพื้นที่มีความเสี่ยงทุกที่เพียงแต่ว่าเป็นความเสี่ยงประเภทไหนเท่านั้นเราควรจะรู้ว่าเราอยู่ในพื้นที่ไหนมีความเสี่ยงอะไรเพื่อเป็นการเตรียมพร้อมป้องกันตัวเองได้ดีที่สุดก่อนที่จะรอภาครัฐเข้ามาช่วยนะคะจากนั้นเนี่ยชุมชนก็เป็นจุดสำคัญด้วยเหมือนกันที่จะมาสร้างความเข้มแข็งในการรับมือกับภัยพิบัติสิ่งสำคัญคือรู้ตัวเองเตรียมพร้อมให้พร้อมเพราะถึงเวลาจริงๆเราจะได้สามารถกับรับมือกับภัยพิบัติไม่ว่าจะเป็นรูปแบบไหนอย่างไรเรียกว่าเริ่มปีใหม่ด้วยความไม่ประมาทนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านนะคะอาจารย์อานนท์และอาจารย์สทนที่มาพูดคุยกับปอกเปลือกข่าววันนี้ค่ะขอบพระคุณค่ะอาจารย์ค่ะ
ครับครับ
หมดเวลาของรายการปอกเปลือกข่าววันนี้แล้วนะคะอาจารย์ทั้งสองท่านดิฉันชนิดนาและทีมงานทุกคนลาไปก่อนสวัสดีค่ะ